สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน ก่อนที่ยายแดงสิเข้าครัวเฮ็ดกับข้าวก็สิพาพี่น้องมาชมสวนดอกไม้น้อยๆของยายแดงก่อนเนาะจ้ะ ดอกกุหลาบเนาะค่ะกำลังออกดอกอีกเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกสีแดงอย่างงามเลยเนาะค่ะ ค่ะมุมนี้กับมุมน้ำตกคือเก่าเนาะค่ะ ดอกเทียนหยดออกดอกหลายขนาดเลยเนาะจ้ะพี่น้อง สีม่วงงามๆเนาะค่ะ ดอกสีเหลืองก็ออกดอกอย่างคักเลยเนาะจ้ะ เป็นดอกบานบุรีบ่ค่ะพี่น้อง ออกดอกอย่างงามเลยเนาะค่ะ ค่ะสวนดอกไม้สวนหย่อมน้อยๆพอได้ชมได้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะยายแดงก็ได้ ปลูกไอ้ใบพลูด่างเนาะจ้ะ แต่แต่ก่อนยายแดงใส่แต่น้ำเนาะค่ะยายแดงเปลี่ยนจากน้ำมาเป็นดินเนาะค่ะพี่น้อง เอาไว้ในห้องน้ำเนาะค่ะ ถ้าใส่น้ำมันสิเหลืองไวเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็เลยเปลี่ยนเป็นปลูกด้วยดินเนาะค่ะ ยายแดงท่าให้มัน แข็งแรงก่อนจั่งสิเอาเข้าไปตั้งในห้องน้ำเนาะค่ะ ปลูกเสร็จแล้วเนาะจ้ะพี่น้องสองแจกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวให้มันรับแสงให้มันแข็งแรงก่อนจั่งสิเอาไปตั้งในห้องน้ำเนาะค่ะพี่น้อง ทีนี้เราก็ไปเข้าครัวกันเลยเนาะจ้ะ ค่ะมื้อนี้ยายแดงก็สิมายำวุ้นเส้นใส่หมูสับเนาะจ้ะยายแดงก็ได้ลวกไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็คือผักใส่ยำเนาะจ้ะบักเขือเทศใหญ่แล้วก็หอมหัวใหญ่แล้วก็ ผักขึ้นฉ่ายบักนาวเนาะจ้ะ ก็สิมีพริกสดตำเนาะค่ะน้ำตาลทรายชูรส แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ น้ำกระเทียมดองเนาะค่ะพี่น้อง เรามาลงมือกันเลยเนาะค่ะ ชูรสเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำตาลทรายเนาะค่ะ พริกเนาะค่ะ ยายแดงย้านมันเผ็ดทันได้ใส่เบิดดอกค่ะ น้ำบักนาวเนาะค่ะ น้ำกระเทียมดองเนาะจ้ะ น้ำปลาเนาะค่ะ ซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ส้มนัวแล้วก็เผ็ดเนาะจ้ะ แดงก็สิใส่หมูสับกับวุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำกระเทียมดองอีกจักหน่อยนะจ๊ะ ค่ะยายแดงก็สิใส่น้ำบักนาวอีกจักหน่อยนะจ๊ะ ใส่ซอสพริกนำเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ผักลงไปเลยนะจ๊ะ ค่ะยำวุ้นเส้นใส่หมูสับของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มาได้จ้ะมากินยำวุ้นเส้นนำยายแดงเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้ยายแดงในเด้อจ้ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย